สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา อาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต EP ที่ 56 นะฮะ
โอเคครับแล้วก็ ที่ไหนครับเนี่ยยังอยู่ที่หนาวๆอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวเราข้ามไปที่เกาะโลโฟเทนฮะ ก็ยังถือว่าอยู่ทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์อยู่ เขามีเป็น art gallery หนึ่งนะอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงหนึ่งชื่อว่านัทฟยอร์ดฮะอาจารย์
โอเคดูเท่มากเลยมันจะเป็นบอกไม่ถูกมันเหมือนบ้านเนาะ
มันเป็นโรงเกลือเก่าอาจารย์ไอ้คำว่า saltery เนี่ยมันมาจากโรงเกลือ
อืม ครับเชิญเลยครับ
ก็มันเป็นแกลเลอรี่หนึ่งฮะ
มีที่นี่มีอะไรบ้างผลงาน
เล็กๆครับที่อยู่ที่ในเมือง หมู่บ้านชื่อว่านัทฟยอร์ด นะมันเป็นหมู่บ้านปัจจุบันเนี่ยมีเก็บค่าเข้าเมืองด้วยนะฮะ จากหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านที่เข้าฟรี
อืม
อ่า
เออ
ที่นี่มีเก็บค่าเข้าเนี่ย80
อ๋อ
โครเนอร์ประมาณสัก200กว่าบาทเข้าเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบ
โอ
หมู่บ้าน ที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เป็นแบบ historical place เนี่ยครับ
โอเค อันนี้ก็แสดงว่าอันนี้เป็นโรงเกลือเก่าทุกอย่างเก่าหมดสรุปคือเอา
อืม ใช่
ตึกเก่า
ฮะ
แล้วก็มาทำเป็นแกลเลอรี่เห็นละ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแกลเลอรี่เนี้ยเข้าฟรีนะฮะ
อ่า โอเคเยี่ยมเลย
อืม
อันนี้คือใครฮะผลงานของใครแล้วเขาส่วนใหญ่งานเป็นแบบไหนธรรมชาติอีกไหม
คือ ที่เนี่ยมันเป็น art gallery แบบเหมือนหมุนเวียนให้ศิลปินต่างๆมาแสดงผลงานนะอาจารย์
อืม
อย่างช่วงที่ผมไปอ่ะมันเป็นศิลปินชาวนอร์เวย์คนหนึ่งชื่อว่าสติ๊กเบิร์กนะครับ เขาก็เป็นไม่ใช่ศิลปินอย่างเดียวนะฮะเขาเป็นเหมือนแบบทนายความด้วย เป็นนักธุรกิจด้วยแต่เขาก็ชื่นชอบผลงานในแบบด้านศิลปะแบบนี้เขาก็เลยมาสร้างผลงานอย่างเขาหลายสิบชิ้นเลย
อืม อืม
แล้วก็มาจัดแสดงอยู่ที่นี่
โอเค อืม
นะฮะ
โอ้ถือว่าเป็นฝีมือดีนะเท่าที่ดูเนี่ยตะกี้ดูไปรอบหนึ่งแล้วว่ามันมีหลายลักษณะนะมีทั้งวาดมีทั้งพิมพ์ถูกไหมฮะ
ครับ
หลายเทคนิคเลยและไอ้นี่ก็คือออโรราป่ะรู้สึกอย่างนั้น
ผมเชื่อว่าเป็นแสงออโรราที่เขาต้องการจะแสดงให้เห็นเพราะว่าทางแถบนั้นก็เราทราบกันดีนะเวลาที่เราไปนอร์เวย์ทางภาคเหนือเราก็ไปเฝ้าดูแสงเหนืออันนี้ผมว่าเขาต้องการสื่อแบบนั้นแหละฮะ
ใช่เลยนะครับแล้วก็ทิวทัศน์ภูเขาเนาะ
ฮะ ก็ความเป็นนอร์เวย์ชัดเจนฮะมีเป็นแบบมีฟยอร์ดมีภูเขานะฮะ
อืม เยี่ยม
อืมฮะ
ก็ธรรมชาติเนาะอันล่างเนี่ยเหมือนปลาลูกปลาเปล่า
ครับ ปลาแน่นอนฮะอันนี้ปลาอยู่แล้วอาจารย์อืม
อัน กับ ปลาสองตัวเอ้ยก็น่าจะเป็นเทคนิคภาพพิมพ์นะที่ว่าอาจจะไม่ใช่วาดไม่มั่นใจเหมือนกันแต่สวยอันนี้
อืม ครับ ครับอืมอืม
แล้วก็มีใบไม้อะไรหรือก็กำลังจะปรุง อาหารตอนเย็นก็ไม่รู้
เป็นไปได้ฮะเพราะเมนูปลาแถวนั้นก็ยอดนิยมอยู่ฮะ
<laughs> เออครับ
อันนี้เป็น signature หนึ่งแถวแถวนั้นนะอาจารย์ มันจะเป็นราวตากปลาคอด
เออ
อืมเพราะว่าปลาคอดมีเยอะบริเวณนั้นแล้วเขาก็จะมาถนอมอาหารนะฮะ
โอเคและอันนี้สิ่งที่เราชอบซื้อกลับมากันหรือเปล่า
มาตากไว้ เออซื้อไม่ได้เหรออาจารย์มันเป็นเหมือนแบบมันน่าจะ
local
อืมคนท้องถิ่นเอาไปทำอาหารกันมากกว่าครับอันเนี้ย
เอออ๋อ
ใช่
ว่าในที่สุดเนี่ยเขาทำเป็นเค็มแล้วเราซื้อกลับมาเหมือนคุ้นๆนะ
มันมีสองอย่างอ่ะคือแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยซื้อกลับมากันอาจารย์แค่กินที่นั่นก็คงเบื่อละเพราะอาหาร
อ๋อ
ปลาคอดคงมีเกือบทุกวันแหละอยู่แถวๆนั้นนะฮะมันจะมีสองแบบนะแบบเค็มกับแบบไม่เค็มนะอาจารย์อืม
ครับ โอเค
ฮะ
เยี่ยมเลยอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
ก็คงเป็นพวกแจกันเป็นอะไรเงี้ยเพราะคนแถวนั้นเนี่ย คือเขาก็ชอบความเป็นธรรมชาตินะพวกดอกไม้พวกใบหญ้าแต่ด้วยความที่อากาศมันหนาวอาจารย์คนแถวนั้นมันก็เลยแบบ
สวย
พยายามอยากจะให้แบบบ้านตัวเองคือมีความแบบเออ สดใสหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ยฮะ
ครับเยี่ยมเลย
ครับ
ก็เป็นเริ่มก็ กึ่งกึ่ง abstract เลยเนาะ symbol หน่อยเนาะ
อ่าคือผมมองว่า
แล้วก็ทำได้หลากหลาย
คนแถบนั้นคือเขาค่อนข้าง คือชอบอยู่บ้านนะอาจารย์นะพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเอยอะไรเอยก็เป็นแบบส่วนหนึ่งของงานศิลปะของเขาได้นะฮะ
อืม อืมอืม
อืม
ยอดเลย
เนี่ยพวกแจกันเอยอะไรเอยพวกนี้เหยือกน้ำ
อันนี้ได้ ใช่สีน้ำหรือสีอะไรที่มันละลายหน่อยเนาะแต่สวยฮะอย่างอันนี้สวยมากเลยอ่ะคือเขาก็เป็น
ครับครับ อืม
คือขนาดที่ไม่ได้ใช่เป็น painter อะไรอาชีพใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกอ่ะ
ครับ ครับ
สามารถจะทำงานได้อย่างดีมากอย่างกลางนี่สวยมากเลยดูดิไหม
ครับอืม
เป็นผลไม้ หรืออะไรสักอย่างเนาะน่าจะใช่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ภาพรวมเนาะตะกี้ที่ถ่ายมาเป็น
รวมใช่ฮะ
แยก
เขาขายด้วยนะฮะอาจารย์
ๆเก่งขายดีไหมขายได้หลายรูปไหม
อืม ก็เกือบทุกรูปนะผมเห็นเขาแปะสติกเกอร์เอาไว้นะฮะผมเห็นแบบหลายๆรูปเนี่ยเขาก็มีคนจอง
โอ้ รู้ราคาไหม
เขามีราคานะแต่ผมก็ไม่ได้แบบเอามาลงแต่ว่าผมเท่าที่ดูราคาแต่รูปราคาหลักหมื่นทั้งนั้นเลยฮะอาจารย์
รู้ราคาไหม เออเออแต่ค่าครองชีพก็สูงกว่าเราถ้าหลักหมื่นก็อาจจะหลักพันของเรา
อ่า อันนี้คือตีเป็นเงินบาทนะเป็นตีเป็นเงินบาทหลักหมื่นอะไรเงี้ยฮะอืม
ครับ อืมอืมสวยสวยอันนี้สวยแต่อันนี้พี่ชอบอันนี้สวยมาก
ครับ อืมมีเรือใบมี
นั่งอยู่ชายทะเล
เป็นลักษณะแบบ
ใช่
ท่าเรือหรืออะไร
ไอ้ส้มๆเนี่ยไม่รู้ผลไม้หรือน้ำหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เนาะนะครับ
เหมือนสมอเรือไหมฮะ
เออไม่มั่นใจว่ะเออใช่
<laughs>
ใช่ก็ได้
ฮะ
เยี่ยมเนี่ยอันนี้ก็ นะฮะ อ้าวล่ะนี่ภาพรวมๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ดีนะฮะก็ได้ไปเที่ยวแล้วก็หาโอกาสไปดูงานต่างๆเนาะ
ครับ
ยิ่งดูเรายิ่งได้เห็นแง่มุมความคิดที่อะไรแตกต่างกันแล้วก็ การจัดสำคัญที่สุดเลยสองสามอันที่อาร์ตมาโชว์เนี่ยพี่ว่าการจัด แสงการจัดรูปแบบแกลเลอรี่เขาทำได้ดีมากเนาะ
ครับ ครับครับ เนี่ยส่วนเรือนะอาจารย์อีกนิดนึงนะฮะเรือเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของพวกชาวไวกิ้งแล้วก็พวกหมู่บ้านชาวประมงอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าเป็นคือวิถีชีวิตของพวกเขาเลยเขาบอกว่าคน
ครับ ครับ
ชาวไวกิ้งเนี่ยคือถ้าออกเรือเนี่ยถึงเรียกชาวไวกิ้ง แต่ถ้าอยู่บนบกแต่เขาจะเรียกว่าเป็นชาวนอร์แมนก็คือเป็นชาวเหนือ
อืม โอเค
อะไรแบบเนี้ยฮะ
สุด โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่อดทนฟัง
โอเคครับขอบคุณนะครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ